เอาว่าสิกลับสารคาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ผมจะได้อนุญาตพกอาวุธผมจะไปกลางคืนหรือสุดสัปดาห์ก็ได้ ผมเจอต่อตำรวจตั้งแต่อ่านหนังสือออกเลย
ใช่เจ้านายคงประทับใจแน่ ที่นี่ไม่ใช่กรมตำรวจอีกแล้วไม่คงเข้าใจนะ
ครับผมเข้าใจ
พอใจค่าจ้าง
รู้หรอ ไม่รู้ เออไม่รู้แล้วถ้ามีเงินหาย
งานสร้าง
มันก็คงจะไม่ใช่ครั้งแรกหรอกนะ
ฟังผลนี้
มานี่มานี่นี่มีหมาด้วย
เงา
เขาตอกได้ปะ ตอกจากฟัง
บ่ บ่ เดี๋ยวที่เขาบ่ยาก
เหลืออีกสองฟัง
เจียวเจียว เจียวเลยฝั่งนู้นอ่ะ
มันเด็กอยู่เลยบ่
ที่เอาออกนี่แหละ
โผล่โผล่ออกน้อยๆนี่มันโผล่อยู่ มันโผล่ออกน้อยหนึ่ง
งะโอ้ก็เลยเนาะ
เออ
ที่จะใช้หินเจียเจียแม่งเลยอ่ะ
บ่บ่กล้า
ไม่ใช่มันหักอ่ะ
เมื่อเรา
งัดมาเป็น
ตกลงครับ เงินเป็นล้านล้านเฝ้าโดยหมาหูตึง
ออกแค่ละบัดนี้ หินเกียร์แต่งเอาจังนะ
หัวหัวฝั่งนี้มันมันออกว่าได้นะ
เออมันบานต้องแต่งกันจังนะ
แต่งเขาหน่อย
เอาครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนแกนขาตั้งคู่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปวิธีการถอดของเดิมออกนะครับ เปลี่ยนออกยากซะหน่อยนึง ขั้นแรกครับถอดท่อออกครับ ถอดท่อเสร็จถอดพักเท้าครับ พักเท้าคนซ้อนสองฝั่งครับ เพื่อจะทำงานได้สะดวกครับ เออก่อนถอดพักเท้าครับ ถอดอ่าพักเท้าคนขับครับออกครับ น็อตสี่ตัวครับเอาออกเลย เอาออกเสร็จพักเท้าคนอ่าคนซ้อนครับ สองฝั่งเอาออก เอาออกเสร็จแล้วนะครับ ก็เอา ล้อออกครับ เอาล้อออกครับ ตั้งสแตนให้ได้แบบนี้นะครับ เพื่อการทำงานที่สะดวก จากนั้นให้ใช้ค้อนนะครับตีเหล็กฝั่งตรงข้ามนะครับตรงแกนตรงนี้ครับ ให้ตรงนี้โผล่ออกมาโผล่เสร็จแล้วใช้ เครื่องเจียครับ เจียหัวนี่ออกให้มันหมดนะ เจียออกเสร็จครับให้เราเอา คันเบรกออกครับ เอาคันเบรกออกเสร็จทำไงต่อครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้เลื่อยนะครับ แต่งฟัน ให้องศาของฟันเลื่อยหันเข้าข้างบนนะครับโดยที่เราจะเลื่อยแบบนี้นะครับตามที่เห็นตามคลิป เลื่อยให้ขาดเลยนะครับแกนตรงนี้ จุดนี้ หลังจากที่เลื่อยฝั่งนั้นขาดครับเราก็เปลี่ยนมาเลื่อยฝั่งนี้ครับเลื่อยจากข้างในนะครับเข้าไปนะครับจนขาด ขาดเสร็จก็ดึงออกมาครับเคาะออกมาให้เรียบร้อย จากนั้นก็เปลี่ยนแกน ขาตั้งคู่เข้าไปครับส่วนเหล็กตรงนี้นะครับ ร้อยเข้าไปนี่ก็คือใช้ลวดนะครับตอนนี้ใช้ลวดธรรมดาไป ไม่น่าเชื่อ อ้าว ค่าแกนเท่าไหร่ครับคำตอบก็คือ ของแท้เบิกนะครับห้าสิบบาทครับ แกนขาตั้งคู่ นะครับต้องเปลี่ยนอันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเอาจบคลิปสั้นนี้ครับ จากการเปลี่ยนแกนขาตั้งคู่ยากซะเหลือเกิน เพียงเท่านี้ครับไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยติดตามให้ด้วยครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ชมคลิปเป็นแรงกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมมาแล้วครับสวัสดีครับ